โฉมใหม่ของนพรัตน์ไม้หอมครับ
ใคร ที่สร้างตัวฉันขึ้นมา รู้ไว้เถิดว่า สร้างมาเพื่อให้ตรง ใคร นะใครว่าโลกกลม ทุกคนได้ชื่นชม ส่วนตัวผม มันเดียว ชีวิตมันตัว คนเดียว ท่ามกลางทะเลเปลี่ยวล่องลอยความกลางดงคลื่น หลับไหลไม่เคย เต็มตื่นข้าวเกลืนไม่เคยอิ่มโอ้ รอยยิ้ม ไม่เคยได้ ที่ทนเป็นมนุษย์
มาเลยทน
เพื่อรอล่างสุดลงกองไฟ
เดินไหวไหมเนี่ย
เมื่อ เอ่ยเมื่อใด ฉันนอนหลับไหล โดยไม่ตื่น วันนั้นฉันคง มีสุข หัวใจหมดทุกข์ ไม่ต้องลุก มาสะอื้น มีไหมเห็นใจ คนเศร้า สร้างเราให้เลิงเลือน แก้มที่ชื้นแห้งลงได้ เจ้าหญิง ในชีวา แม้วาสนา มาบรรจบ ให้ไป ได้พบ ฉันคงจะซบหน้าร้องไห้ อ่อนให้พอที่ฉันต้องรอต้องคอย ต ที่เคยเลื่อนลอย จะใช้สมอยสักที อุ่นวงแขนคงแสนละมุนอุ่นดี วาสนาถ้าฉันมี คงได้ยิ้มสักที ก่อนตาย
จะร้องห่มร้องไห้ไปกันเลยธงเอ้ย เขาไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอก
ชีวิตของข้าธง ทำไมถึงจะเป็นแบบนี้ด้วย
นี่เหรอ นี่เหรอเขาบอกว่าบทบาทใหม่ของมึงเนี่ย สงสัยกูว่าเมืองชนเนี่ยครั้งนี้คงครั้งสุดท้ายแล้วล่ะคณะมึงอะ สภาพมึงอย่างนี้ใครคงไม่หามาแล้วล่ะ
ถ้ากูแต่งตัวอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอาตังค์ก่อน
เฮ้ย แม่ มันจะเป็นชั่วขณะบางครั้งมันจะยืดตัวได้ โอ้เวรกรรมจริงๆเชียว มันน่าสงสารจริงๆพี่เอ้ย ขอบคุณครับ